ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงนักเตะตำนานแพ็คใหม่นะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ทุกคนก็มาดูแล้วกันนะครับว่ามีตำนานคนไหนกันบ้างนะครับก็รับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับก็มาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือการพูดนักเตะตำนานแพ็คใหม่นะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับตำนานที่เราพูดถึงก็คือเป็นแพ็คของ Epic Spinelli Attacker คนหรือว่าแนวรุกของลาลิกาสเปนนะครับในภาพผมคือนำทัพโดยราอุลกอนซาเรสคนยวนครับนะครับผมแล้วก็ เดียโก้ฟอร์ลันนั่นเองนะครับ ก็มีมาทั้งหมดตำนาน 3 คนนะครับแล้วก็นักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมอีก 8 คนเลยด้วยกันนะครับก็คลิปนี้นะครับเราทำการพูดถึงนักเตะตำนานก่อนเลยกันนะครับก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็คือจะทำการพูดถึงนักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมให้เลยกันนะครับเรามาดูตำนานคนแรกกันเลยแล้วกันนะครับทุกคนในแพ็คนี้ก็คือทางฝั่งของเดียโก้ฟอร์ลันนะครับมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าจากแอตเลติโกมาดริดนะครับค่าพลังเลเวล1อยู่ที่84ทุกคนเวลตันอยู่ที่ 98 และเมื่อ boost อยู่ที่ 101 เลยนะครับสำหรับเดียโก้ฟอร์ลันจากแอตเลติโกมาดริดนะครับ ต่อมาคนที่ 2 ก็คือราอูลกอนซาเรสจากราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับ มาตำแหน่งของกองหน้าตัวต่ำทุกคนค่าพลังเลเวล1อยู่ที่ 84 นะครับเวลตันอยู่ที่ 98 และเมื่อ boost อยู่ที่ 101 เลยนะครับสำหรับราอูลกอนซาเรสจาก เรอัลมาดริดนะครับ และปิดท้ายในคนสุดท้ายก็คือเนียบคนยูอันคราฟนะครับผมมาตำแหน่งของกองหน้าตัวต่ำเช่นกันนะครับค่าพลังเลเวล1อยู่ที่ 86 ครับทุกคนเวลตันอยู่ที่ 100 และเมื่อ boost อยู่ที่ 103 เลยนะครับสำหรับยูอันคราฟจาก FC บาร์เซโลนานะครับ ประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับ 3 ตำนานที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ในแพ็คของ Epic Attacker La Liga Spain คนหรือว่า Spinelli Attacker นั่นเองนะครับก็ทุกคนอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นเลยกันนะครับก็เดี๋ยวไว้คลิปต่อไปนะครับจะทำการพูดถึงนักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมทั้ง 8 คนให้เลยกันนะครับ และในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีนะครับวันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไอเทมต่างๆทุกคนเลยก็ การแจกฟรี 50 ทองอะไรประมาณนี้นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.